สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาดูค่ะว่าเรื่องด้วยชนิดของคำนะคะแม้ว่าเราจะได้เรียนไปแล้วนะคะแต่ก็อยากให้ทุกคนมาทบทวนในช่วงปิดเทอมนี้กันหน่อยนะคะ ค่ะโดยคำที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของคำนามค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความหมายของคำนามเนี่ยมันคืออะไรนะคะคำนามเนี่ยก็จะหมายถึงไม่ว่าจะเป็นบุคคลสัตว์สิ่งของนะคะวัตถุสิ่งของสถานที่ทั้งที่จะเป็นรูปธรรมและนามธรรมด้วยกันนะคะรูปธรรมนามธรรมคืออะไรอาจจะมีบางคนสงสัยนะคะรูปธรรมคือสิ่งที่เรามองเห็นค่ะแต่นามธรรมคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะแต่ว่าเรารู้ว่ามันมีอยู่ค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ใน ชนิดแรกเลยนะคะก็จะเป็นสามัญนามเนาะสามัญนามเนี่ยก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นนามทั่วไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้ชี้เฉพาะไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะ โดยสามัญนามเนี่ยมันก็ยังมีแบ่งประเภทให้ยุ่งยากอีกนะคะแต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะมันไม่เยอะเลยมีแค่2ประเภทเองก็คือทั่วไปกับชี้เฉพาะถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยนะคะยกตัวอย่างเช่น เรามีทุเรียน1ลูกใช่ไหมคะ ถ้าเราบอกว่าเป็นสามัญนามทั่วไปก็คือ ทุเรียน แค่นั้นก็จะเป็นสามัญนามทั่วไปแต่ถ้าเราบอกว่า ทุเรียนหมอนทองก็จะเป็นสามัญนามที่ชี้เฉพาะทันทีค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันบอกแค่ชื่อพันธุ์แต่ถามว่าชนิดต่อมาเดี๋ยวจะสับสนเดี๋ยวเราไปขึ้นชนิดต่อมากันเราจะได้ไม่สับสนเนาะถ้าเป็นวิสามัญนามแบบนี้เนาะคือวิสาเราก็รู้อยู่แล้วมันจะชี้เข้าไปใช่ปะเพราะอันนี้สามันไม่ชี้แต่วิมันชี้ especially in it แบบว่าเขาเรียกอะไรชี้เฉพาะเจาะจงเลยโอเคนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นชื่อบุคคลหรือว่าสิ่งหนึ่งนะคะถ้าเหมือนเป็นชื่อบุคคลอย่างเงี้ยเราจะไม่นับซ้ำไม่ว่าชื่อเขาจะซ้ำไปกี่รอบสมมุติว่า มีผู้ชายชื่อเดวิดแล้วมีอีกคนนึงก็ชื่อเดวิดเหมือนกันแต่ถามว่า แล้วทีนี้เมื่อมีซ้ำกันซ้ำไปอย่างเงี้ยก็แสดงว่าจัดเป็นสามัญนามหรือเปล่าไม่ใช่นะคะจะจัดเป็นวิสามัญนามทันทีเลยนะคะไม่ว่าจะมีชื่อเป็นร้อยเป็นพันแต่ว่าอันนั้นมันเป็นชื่อคนหรือว่าเป็นชื่อสัตว์สิ่งของก็จะนับว่าเป็นวิสานะคะ โอเค นะคะยกตัวอย่างเช่นเหมือนเดิมเลยนีน่านะคะก็คือเป็นชื่อน้องหมีตัวนี้เนาะคือเป็นชื่อของน้องก็เลยเป็นวินะคะและหรือว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศอังกฤษประเทศ อะไรดีประเทศสิงคโปร์อะไรแบบเนี้ยทุกอย่างก็จะเป็นวิสามัญนามนะคะหรือว่าอะไรที่มันแบบว่าชี้เฉพาะลงไปลึกๆนะคะ ไม่ว่าหรือว่าจะเป็นถ้าเราถามว่า ธนาคารกรุงไทยเอ้ยธนาคารเฉยๆธนาคารเฉยๆ ธนาคารเฉยๆเนาะถามว่าเป็นสามัญนามหรือเป็นวิสามัญนามและถ้าเป็นสามัญนามเป็นชนิดอะไร ตอบได้ไหมคะติ๊กตอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคตอบค่ะโอเคถูกต้องนะคะก็คือจะเป็นสามัญนามแบบชนิดทั่วไปแต่ถ้าถามว่าธนาคาร กรุงไทย ถามว่าเป็นชนิดไหนคะ เป็นสามัญนามชนิดชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะเขาบอกว่าเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ เขาบอกชื่อไว้เลยเนาะ ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเป็น ธนาคาร กรุงไทย สาขา เซ็นทรัล เวิลด์ ถามว่า เขาเป็นวิสามัญนาม หรือว่าเป็นชี้เฉพาะ หรือว่าเป็นทั่วไป ทุกคนก็น่าจะตอบได้ ก็คือเป็นวิสามัญนามใช่ไหม เพราะเขามีระบุสาขาเข้าไปเลย แสดงว่าน้องจะต้องเป็นวิสามัญนามนะคะ โอเค เราก็จะไม่สับสนแล้วนะคะ กับสามัญนามกับวิสามัญนามเนาะ ต่อมาเราก็มาดูลักษณะนามกันค่ะ ลักษณะนามอันนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนก็คงจะใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ก็คือมันจะเป็นคำนามที่มันจะบอกลักษณะของคำ ไม่ว่าจะเป็น นามหรือว่าเป็นคำกริยานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คัพเค้ก2ชิ้น คำว่าชิ้นเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะนาม เพราะอะไร เพราะว่าชิ้นเนี่ยมันเป็นตัวที่อยู่หลังจำนวน แล้วมันบอกเนี่ย มันอยู่หลังคำเนี่ย คำนามใช่ปะ คัพเค้กคือคำนามใช่ไหมคะ คัพเค้กคือคำนาม ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เป็นลักษณะนามเพื่อที่จะไปบอกว่าเนี่ย คัพเค้ก2ชิ้นนะจ๊ะ แล้วก็บอกเป็นชิ้นนับเป็นชิ้นเนาะ หรือว่าจะเป็นเดินเดิน2ก้าวอย่างนี้ ที่เราบอกมันไม่ได้ใช้แค่กับคำนามเท่านั้น คำกริยาก็สามารถใช้บอกได้เช่นกัน แบบเจ้าหมีตัวนี้มันเดิน2ก้าวใช่ป่ะคะ โอเคเนาะ แล้วก็น่าจะเข้าใจกัน ต่อมาก็จะเป็นสมุหนามนะคะ อันนี้อย่าสับสนกับลักษณะนาม เพราะลักษณะนามมันจะอยู่ข้างหลังใช่ป่ะคะ มันจะอยู่ข้างหลัง แต่ถามว่าสมุหนามมันจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง มันจะอยู่นำหน้าก็คือข้างหน้าเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ยกตัวอย่างเช่น ฝูงไดโนเสาร์นะคะ ก็คือมันจะบอกเป็นพวกนะคะ เป็นพวก เป็นหมู่ เราจะไม่ได้ especially ว่าแบบเป็นฝูงเป็นไดโนเสาร์3ตัว ถ้าเป็นไดโนเสาร์3ตัวเนี่ย เราจะแยกไปเลย กลายเป็นลักษณะนามเลยนะคะ แต่ว่าถามว่าสมุหนาม เราก็จะบอกเป็นฝูงไดโนเสาร์ ก็คือแบบไดโนเสาร์มันเยอะๆแยะๆอย่างเงี้ย เราก็จะบอกว่าเป็นฝูงไดโนเสาร์ ก็คือเป็นสมุหนาม โอเค ต่อมามาดูถึงอาการนามกันค่ะ ตัวอาการนามเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคำนามที่เขาจะบอก เป็นลักษณะของคำ ไม่ว่าจะเป็นคำนามคำกริยาเป็นลักษณะนะคะ โอเค ยกตัวอย่างก็คือมันจะแบ่งเป็น2ชิ้น คือถ้าเราเจอเนี้ยไม่ยากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหรือเป็นความอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นต้นด้วยการหรือความเนาะ โอเค ถ้าเป็นการเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น การกิน การนอน การเที่ยว อย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นความอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็สามารถได้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีข้อยกเว้นอยู่นะจ๊ะว่านะคะ การบ้าน การไฟฟ้า การเงิน การตลาด การบัญชี การคลัง อะไรแบบเนี้ย มันจะไม่ถูกจัดว่าเป็นอาการนามนะคะ เราต้องระวังนิดนึง แต่ถามว่า คือเราคิดว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันในบริบทมันอยู่แล้วเนาะ เพราะเขาบอกว่าเป็นคำนามกับคำกริยา ถามว่าบ้านเป็นคำนามไหม เป็น แต่ว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าการบ้านมันคือแบบสิ่งที่เป็นงานภาระที่คุณครูสั่งให้เราไปทำที่บ้าน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคำนามทั้งคำเนี้ย มันเป็นคำนาม มันเป็นชื่อคำเลย มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันต้องมาขยายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ การไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบโอ้โห การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยเลยอย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่จัดเป็นสามัญนาม สามัญนามอย่างนี้นะคะนอกนั้นก็คิดว่าทุกคนสามารถไปแยกแยะกันได้ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ